เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ก็เมื่อวานก็วันอาทิตย์นะจ๊ะญาติโยมวันที่ 21 ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี งานทอดผ้าป่าสามัคคีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่จัดขึ้นวัดวังดินสอ อาตมาก็เห็นญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมงานกันอย่างมากมาย มากมายล้นหลามเลยแหละ มากันหลายหมู่บ้าน ก็ไม่ใช่เฉพาะญาติโยมในหมู่บ้านนะ ที่มาร่วมงานบุญก็ยังมีวัดต่างๆจ้ะ อีกหลายวัดที่เคยเป็นประเพณีร่วมกันมา ทีเขาทีเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เหมือนเราไปออกแรงเกี่ยวข้าวร่วมกันนะละโยม ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็คือยกตัวอย่าง เมื่อทางวัดจัดงาน บุญผ้าป่าขึ้น ทางวัดก็ไปบอกบุญทางวัดวังดินสอก็ไปบอกบุญอันนี้ยกตัวอย่างนะโยมทางวัดวังดินสอก็ไปบอกบุญทางวัด วังกวางอย่างนี้ ก็นำซองไปให้ทางวัดวังกวางช่วยบอกบุญต่อกับญาติโยมทางหมู่บ้านวังกวาง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะโยม เวลาทางวัดวังกวางมีงานบุญอย่างนี้ก็นำซองมาฝากไว้ที่วัดวังดินสอ ก็ทางวัดวังดินสอก็จะช่วยแจกกับญาติโยมที่มาทางวัด ที่มาทำบุญทางวัดอย่างนี้ก็จะช่วยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ก็มีหลายวัดจะโยมที่มาร่วมบุญที่เป็นทำประเพณีกันมานะจ๊ะ ร่วมทำเป็นประเพณีกันมาถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อย่างวัดคลองยางอย่างนี้ ก็ได้ไปบอกบุญทางวัดคลองยางวัดคลองยางก็นำซองมา ร่วมทำบุญ กับ ทางวัดวังดินสอนะจ๊ะนี่เขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเอาแรงกันเหมือนไปเกี่ยวข้าวนะโยม นี่แหละเขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ทีเขาทีเรา และอาตมาก็ยังประทับใจนะ อีกอย่างที่มองเห็นคือร้านค้าร้านขายพ่อค้าแม่ขาย แล้วก็โรงทาน มากันมากมายเลยมากันทุกเจ้าเลยจ้ะ มากันด้วยใจ มากันด้วยจิตด้วยใจที่เป็นกุศล นะจ๊ะ ประทับใจมากจ้ะเห็นภาพแล้วก็อาตมาอยากเข้าไปถ่ายรูปถ่ายเป็นวิดีโอไว้แต่ก็คนเยอะเข้าไม่ได้เลยร้านโรงทานแต่ละร้านคนแน่นเอียดนะ แล้วก็ขาดไม่ได้จ้ะกลุ่มนี้จากกลุ่มวงดนตรีหมอลำ นำทีมงานโดยโยมสอบันเทิงศิลป์ กับหมอลำชาญชัย และกลุ่มนักร้องหมอลำสุภาพสตรีแดนเซอร์ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยจ้ะ ก็มีหมอลำวรัญญาแล้วก็หมอลำเมธานีนะจ๊ะก็มากันด้วยใจจ้ะมากันด้วยใจมีแต่ค่ารถจ้ะ ขาดไม่ได้ก็หมอแคนนะหมอแคนสมชายนี้ ไม่มีค่าตัวเลย หมอแคนสมชายก็ มาด้วยใจเหมือนกันจ้ะ ก็ทุกคนมาร่วมบุญวัดวังดินสอมาด้วยใจนะแล้วก็นักร้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะจ๊ะ นำทีมโดยน้ำทิพย์พรนิยมแล้วก็บุญทวีศรีคำม่วน นะจ๊ะ ก็มากันหลายท่านหลายคนอันนี้ก็มาทอดผ้าป่านะที่เดินทางมาจากกรุงเทพมาร่วมทอดผ้าป่าด้วย นะจ๊ะ ก็ได้ขึ้นร้องเพลงนะจ๊ะ ก็มาทอดผ้าป่าแล้วก็ขึ้นร้องเพลง กันคนละ 2-3 เพลงแล้วก็เดินทางกลับนี่เขาเรียกว่า มากันด้วยใจ นะจ๊ะมากันด้วยใจมาด้วยจิตที่เป็นกุศล จิตที่เป็นบุญกุศลของตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มนางรำบ้านนาคำด้วยนะจ๊ะโยม นี่แหละ ก็มากันด้วยใจทั้งนั้นนะจ๊ะ
กายวาจาใจพร้อมน้อมนบสักกาลัง
มาร่วมบุญกันนานๆทีปีหนมา
พระพุทธัง
เขาเรียกว่าบุญที่เกิดจากใจ
พระธัมมังพระสังฆังรัตนังไตรแก้ว
บุญที่เกิดจากจิตสำนึก ที่เป็นกุศลของเราเอง
ทำเป็นแนวซองฉีชีวีให้มีค่า
สุดท้ายนี้อาตมาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย
ขอวันทากราบกรมพนมน้อมขึ้นใส่หัว น้อมนมัสการพระคุณเจ้าผู้นอนเน่าอารามเขต
จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะภาละเท
แผ่เมตตาเอื้อเฟื้อบ่เคยข้างดอกอย่างใด
ินเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้เจริญพร
ยกมือไหว้กรรมการผู้ทรงค่า เช้าพี่น้องมากหนามาพร้อมพรำกัน ย้อนอยากรักษามันวัฒนธรรมให้มันแกน เป็นตัวแทนหน่อยๆมาค่อยฟอนดอกแอวรำพวกดิฉันชมรมรักสุขภาพบ้านนาคำหมู่ที่1ตำบลบ้านนา อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มารำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา เนื่องในงานตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในมื้อนี้ ผิดพลาดประการใด ผู้ลูกผู้หลานกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ค่ะ พ่อตะวาทอนันหันลาลงคงแล้วโอยสาวนางรำคนสวยสิได้แอแอนฟอนเชิญท่านรับชมได้แล้วค่ะ